ช่องของเราก็มี live stream ด้วยนะครับ ทุกวันเวลาตี 5เป็นต้นไปนะครับ เข้ามาดูกันได้ รับชมกันได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่กับผมช่องรักดูความจริงกับผม Luckgame นะครับ วันนี้เราจะมาหาตัวแกนเวทกันนะครับว่ามัน drop ที่ไหนบ้างนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำความรู้จักกับตัวแกนเวทก่อนนะครับ พวกแกนเวทเนี่ยมันเอาไว้ อัพ พวกของหรือว่าเอาไว้ craft พวกของนะตัวแกนเวทเจือจางครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ว่าสามารถหาได้ที่ไหนได้บ้างนะครับ ให้กดไปที่แผนที่นะฮะ ตรงที่มัน drop นะครับก็คือ สัตว์ประหลาดในลูคูลังมานะครับ monster ตัวไหนก็ได้ที่มันเดินเล่นอยู่ข้างทางเราสามารถไปตี แล้วเราก็มีโอกาสที่จะได้ตัวแกนเวทเจือจางนั่นเองนะครับ เกาะฟูเลนก็เช่นกันฮะ เหมือนกันเลยนะครับเอย่าก็เหมือนกัน แล้วก็เทสกานะครับ แต่ว่าตัวเกาะดูเดลินเนี่ยไม่ drop นะครับ แกนเวทเจือจางก็น่าจะมีแค่ประมาณนี้นะครับสำหรับที่ drop เนาะค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาฟาร์มกับ monster สัตว์ประหลาดข้างทางนิดนึงท่านผู้ชมก็สามารถ bot ตอนคืนได้นะครับ ก่อนนอนก็กด auto ให้มันตีมอนไปนั่นแหละนะครับ ในละแวกนั้นก็ดูด้วยนะครับว่า skill heal เปิดใช้หรือยังนะฮะหรือว่ามอนเราไหวไหม ในเกาะนั้นนะครับ เรามาดูแกนเวทต่อไปกันดีกว่านะครับ ก็คือแกนเวททั่วไปนะครับ แกนเวททั่วไปนะครับ ก็ drop อยู่ 3 เกาะด้วยกันได้แก่ ลูคูลังมาครับต้องตีสัตว์ประหลาดนะครับ แล้วก็ฟูเลนเหมือนกันเลยนะครับ ตีสัตว์ประหลาดแล้วก็เอย่านะครับ แต่ว่าตัวเทสกากับ ลูเดลินเนี่ยไม่ drop นะครับ ต้องจำไว้ให้ดีนะครับ3เกาะนี้ drop แกนเวทต่อมานะครับที่จะพูดถึงก็คือแกนเวทเข้มข้นนะครับ แกนเวทเข้มข้นเนี่ยนะครับ เราต้องตีสัตว์ประหลาดในลูคูลังมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตีสัตว์ประหลาดในฟูเลน สองเกาะนี้เท่านั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น item ที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ เกาะที่ไม่ได้ให้ drop นะครับ ก็คือเอย่าเทสกาแล้วก็ลูเดลินนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันยังมีหาที่อื่นอีกนะครับ นอกจากในเกาะด้วยนะครับ ผมพาไปดูนะครับ มาหน้านี่ฮะหน้าหลักนะครับ ให้ไปที่กองกำลังครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นแล้วนะครับว่าตัวแกนเวทเข้มข้นเนี่ย drop นะครับตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับ แต่ถ้าอยากให้มัน drop มากกว่านี้นะครับ ผมแนะนำให้ไประดับ 4 ให้ได้นะครับ ก็จะ drop ง่ายๆเลยท่านผู้ชม เรามาดูแกนเวทต่อไปนะฮะหรือว่าแกนเวทอันสุดท้ายละก็คือแกนเวทในตำนาน ซึ่งหาได้ 2 ที่เหมือนกันเช่น ตรงนี้ครับ ส่งกองกำลังพิเศษมานะครับ ก็จะมีโอกาสได้ตัวแกนเวทในตำนานเหมือนกันนะครับ แล้วอีกที่หนึ่งหาได้ที่ไหนนะครับ กดรูปบ้านครับขวาบนนะครับ ESC นะครับ หรือว่าปุ่มสี่เหลี่ยมสี่อันขวาบนนะฮะ ไปแผนที่นะครับ ตัวแกนเวทในตำนานก็จะ drop แค่เกาะตัวลูคูลังมาเท่านั้นนะครับ ตีสัตว์ประหลาดในเกาะก็จะได้ตัวแกนเวทในตำนาน แล้วก็ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับ สามารถหาได้นอกเหนือจากนี้อีกนะครับ ตั้งแต่แกนเวทในตำนาน แกนเวทเข้มข้น แกนเวทธรรมดา หรือว่าแกนเวทเจือจางเนี่ย หาได้อีกที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือขวาบน ให้ท่านผู้ชมมาหน้าแรกก่อนนะครับ ไปที่ขวาบนนะครับ ศูนย์แลกเปลี่ยนนะฮะ ซื้อสินค้านะครับ ให้ไปที่วัตถุดิบ สร้าง เนี่ยมันก็จะมีขายนะครับ พวกนี้มันก็มีขายครับ ตั้งแต่แกนเวทระดับสูงจนถึงแกนเวทเจือจาง นะครับ ราคาก็จะต่างกันเนี่ย แบบเนี้ยอันธรรมดา ค่อนข้างจะแพงเลย <laughs> ไม่รู้แพงเพราะอะไร ก็สำหรับตัวแกนเวทธรรมดาเนี่ยก็ค่อนข้างจะแพงเพราะว่ามันเอาไป craft พวกชุดแฟชั่นได้เนาะ ตามที่ผมเปิดไว้ให้ดูตอนแรกนะครับ ไอ้2อันนี้แพงแน่นอนเนี่ย แต่มัน drop ง่าย มัน drop ง่ายนะครับ ก็ถ้าใครไม่รีบร้อนหรือว่า รีบใช้ขนาดนั้นนะผมว่าแนะนำให้เก็บนะครับ เห็นไหมมันแพงพอๆกับไออันบนเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับแหล่งหาแกนเวทนะครับ ถ้าใครชอบใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องรักดูซัมติงนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย